สวยครับคนดูเฮ้ยมาว่ะ3 combo ได้อยู่4 combo คนดู โอเคเชดโดนะครับผม217 บาท เอาดิ ต้องมาแหละคนดูวันนี้ Wild Coaster เราต้องมานะครับผมถ้าแบบว่าไม่ได้จริงๆก็ รับสภาพนะครับผม <laughs> รออะไรครับผม โว้ยวายมาแล้วครับผมคนดูจังหวะนี้ ขอเน้นๆละกันนะครับผมดอกนี้ 1,500 บาทนะครับผมคนดูอุ้ย มาอีกแล้วว่ะคนดู และมันสวยจัดเลยนะครับผมท่านผู้ชมดอกนี้นะฮะโบ๊ะบ้ากันไปเลยทีเดียวนะครับผม 2,244 บาทนะครับผมรางวัล super mega นะครับผมดู เขาเรียกว่าของแท้นะครับบทจะมาก็มาบทจะไม่มา
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผม Wild Coaster นั่นเองนะครับผมก็มาดูนะครับผมวันนี้ทุน400จะไปรอดหรือเปล่านะครับผมก็ไปลุยกันเลยนะครับผมดูไป นะครับผมมา โอเคครับผมเปิดแรกนะครับ60 บาท มาแล้วยังไงนะฮะ โบบาไปครับ48 บาทนะฮะ ยังไงนะครับผมท่านผู้ชม2 บาทเองเหรอ มาโอเคคนดู auto spin จะหมดแล้ว กำไรเรายังไม่มาเลยนะตอนนี้ ยังไม่มาเลยคนดู ไหวหรือเปล่าครับเนี่ย ผมลองวัดดวงไปว่า bet 30ดูแล้วกัน ถ้าเรือ200ยังไม่มาลด bet แล้วกันนะคนดู <laughs> หมาเปล่า สวย สวยครับคนดูเฮ้ยมาว่า3 combo ได้อยู่4 combo คนดู โอเคเชดโดนะครับผม217 บาท เอาดิ ต้องมาแหละคนดูวันนี้ Wild Coaster เราต้องมานะครับผมถ้าแบบว่าไม่ได้จริงๆก็ รับสภาพนะครับผม <laughs> รออะไรครับผม เว้ยวายมาแล้วครับผมคนดูจังหวะนี้ ขอเน้นๆละกันนะครับผมดอกนี้ 1,500 บาทนะครับผมคนดูอุ้ย มาอีกแล้วว่ะคนดู แล้วมันสวยจัดเลยนะครับผมท่านผู้ชมดอกนี้นะฮะโบ๊ะบ้ากันไปเลยทีเดียวนะครับผม 2,244 บาทนะครับผมรางวัล super mega นะครับผมดู เขาเรียกว่าของแท้นะครับบทจะมาก็มาบทจะไม่มาก็ไม่มาเอาไอเราก็งงทีนี้ <laughs> เลยจะเชื่อเลยจริงๆ ผมเลยจะเชื่อเลยจริงๆ 1,500ครับผมเน้นๆ โบ๊ะโอ้โห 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 สวยจัดเลย ท่านผู้ชม กินเต็มมาไหลนอกนะครับผม 1,764 บาทอีกแล้วนะครับผมมาดูโอ้โหจางเดือด เดือดจัดเลยนี่ครับผม โอ้โห scatter 2ตัวแต่ free game ไม่เห็นมีเลยนะ เงียบมากเลยสำหรับ free game มาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมกำไรก็มาแล้วนะครับผมทุนแค่400อ้าวมาคนดูยังไง นะครับผมก็โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับ Wild Coaster เราก็ได้กำไร คุ้มมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมทุนแค่400 บาทเองนะครับผมได้มาประมาณ 3,900 นะครับผม 3,900 นะครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้นะใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
And I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.